ที่นี่ปลาคราฟเพียบเลยนะครับ มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย ไม่น่าเชื่อนะครับ ดูแต่ละตัวเลยครับ น่าจะหิว มันน่าจะหิวอาหารมากกว่า อ้าปากทุกตัวเลย ที่นี่เป็น ดุสิตาปาร์ควิวนะครับ อากาศร่มรื่นมาก ใครที่มาอุบลก็สามารถมาพักที่นี่ได้นะครับ อากาศร่มรื่น ห้องสะอาดนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ 500 บาท ต่อคืน เช้าๆก็มีกาแฟ แต่ว่าอากาศเย็นสบาย ห้องกว้างขวางนะครับ อากาศสดชื่นเช้าๆมา มีหลายสีนะครับ สีเหลือง สีทอง สีขาว แล้วก็มีลายจุดสีส้ม สีแดง สีดำก็มีนะครับ ตัวนี้จะสีดำ ดำก็จะมีอยู่ตัวสองตัว มีหลายลายมากนะครับ แต่มันก็มาวนอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นจุดให้อาหาร นี่ครับ อ้าปากตลอด น่าจะหิว สวยทุกตัวครับ อ้าปากทุกตัวเลยนะ มันน่าจะหิว อากาศเย็นๆนะครับ ที่อุบลตอนนี้อากาศเย็นๆหนาวๆ ไม่ถึงกับหนาวนะครับ แต่เย็นสดชื่น ถือว่าอากาศดีเลย ดุสิตาปาร์ควิวนะ มาพักได้ อันนี้ไม่ได้ อวยนะครับ แต่ว่า พูดตามที่พักมาแล้ว ห้องกว้าง ห้องสะอาด โล่งดีครับ ไม่อับ โอ้ตัวสีดำก็มีนะตัวใหญ่เลย แต่ว่าหลักๆการเลี้ยงปลาคาร์ฟต้องเลี้ยงหลายตัวหลายสีนะครับ มันจะดูแบบ มีเสน่ห์ของมัน ส่วนใหญ่เขาบอกหางกับครีบมันต้องแข็งแรงนะครับ ถ้ามันว่ายบ่อยๆมันจะแข็งแรงแล้วก็ทำให้ตัวมันสวยขึ้น แต่ว่าอาหารก็มีส่วนนะ อาหารก็มีส่วนทำให้ปลา แข็งแรงได้สีสวย ตัวดำนี้น่าจะเป็นปลา ตัวนี้ปลาอะไรครับเนี่ย ปลาคราฟเหมือนกันแต่เป็นสีดำครับ มีหลายสีนะครับ เรามาพักสายตาโดยการมาดูปลานะครับ พักผ่อนสายตาด้วยกัน พักสายตาเถอะนะคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านหนาวผ่านลม สับสน หลายใจ บางเวลาต้องการสักคน ถ้าเราไปใกล้ๆมันจะมาเยอะมากนะ เหมือนมันไม่กลัวคนเลยนะครับ มันจะโผล่ขึ้นมา เห็นไหมครับ อ้าปากทุกตัวเลย อ้าปากตลอด เห็นไหมครับ ยิ่งถ้าเราใกล้มันเนี่ยมันยิ่งอ้าปาก